บอกไปอาศัยพรรคเล็กรวมกันมาก็ไม่ได้อาศัยพรรคเล็กเพราะสสมันโหวตไปก่อนแล้ว พรรคเล็กมีแค่10เสียง แต่มาทำให้คะแนนสสมันขาดนั่นหมายความว่าถ้าเสียงคะแนนสสมันเพียงพอก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เสียงของสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปเหมือนครั้งที่ผ่านมา แต่นักการเมืองและพรรคการเมืองมักใช้คำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง จากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้นกระแสการโจมตีรัฐบาลจะหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรฮะก็บอกว่าอย่ายุบสภาหนี ผมเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องยุบสภาหนี นะครับเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ยากถ้าเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้ง มุ่งไปที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของพรรคการเมืองจุดอ่อนของทหารและจุดอ่อนของนักการเมืองทุกพรรคการเมืองเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลถูกวิจารณ์โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็มีการตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีขึ้นมา ปรากฏว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ซัดนายกรัฐมนตรีว่าดื้อด้านอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
เราจะไม่มีสี เราจะไม่มีฝ่าย พรรครวมไทยสร้างชาติจะหลอมรวมคนไทยกลับมาให้มีความรักสามัคคีปรองดองกันเหมือนเดิมครับ แล้ววันนี้ เราทำสำเร็จนะครับ อย่างน้อย เราได้ความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องไม่ว่าจะเป็นนปช.ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดง ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคน รักชาติบ้านเมืองเหมือนกันทุกคนครับ และไม่มีใครอยากจะทะเลาะกันอีกแล้ว เราไม่มีเวลามาทะเลาะอะไรกันอีกแล้วพี่น้องครับ วันนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้าครับ พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวที่พี่น้องเป็นสมาชิก ที่พวกผมเข้ามาช่วยเป็นตัวแทนทำงานให้พวกท่านนั้น เราทำไม่ได้ครับถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจกันกับพี่น้องท่านสมาชิกและพี่น้องทั่วประเทศ แต่ เราจะต้องนำความรักความสามัคคีกลับมาให้ได้นี่คือภารกิจหลักของ พรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่มีประโยชน์เลยครับ ที่เราจะพัฒนาเศรษฐกิจให้เดินหน้าไม่มีประโยชน์ที่เราจะดูแลแก้ไขปัญหาที่ทำกิน ไม่มีประโยชน์ที่เราจะทำอะไรให้แผ่นดินนี้ถ้าแผ่นดินนี้มันลุกเป็นไฟเพราะเราทะเลาะกันเองพี่น้องครับ วันนี้ ผมไม่อยากให้ ท่านต้องเสียเวลามาก เมื่อวันที่3 สิงหาคมครับ ผมประกาศกับท่านสมาชิกว่าผมเนี่ยนะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนนำทัพพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าสู่สนามเลือกตั้งครับ แต่วันนี้พี่น้องครับ เรามีอีกท่านหนึ่งแล้วครับ ที่จะมาช่วยกันนำทัพพรรครวมไทยสร้างชาติเดินหน้าต่อประเทศไทยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านเป็นนัก การเมืองหรือเปล่าครับไม่ได้เป็น ท่านเป็นนักการทหาร ท่านเป็นทหารอาชีพ ตั้งแต่ ท่านเด็กเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร เข้าโรงเรียนนายร้อยรับราชการเป็นทหาร ท่านไม่ได้คิดหรอกครับที่จะมาเป็นนักการเมือง แต่วันนี้ ที่ท่านต้องเดินหน้าทางการเมืองอยู่เพราะ ท่านต้องการช่วยกันสร้าง พรรคการเมืองที่เป็นพรรค หลักของประเทศต่อไปให้ได้เป็นพรรคที่ค้ำจุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเป็นพรรคการเมืองที่จะช่วยกันสร้างความสามัคคีปรองดองกลับมาให้กับประเทศไทยเพื่อเดินหน้าต่อให้ลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตครับ
ไม่เคยตื่นเต้นกับอะไรมาก่อนเลย สารภาพจริงๆเมื่อกี้พูดกับบรรดา ผู้บริหารพรรคอะไรทั้งหมดผมบอกผมตื่นเต้น นะปกติผมไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ทางนี้ผมยืนยันว่าผมทำเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศกับของพวกเราทั้งสิ้นนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องยึดมั่นในอะไรในอะไรชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไม่ใช่ นี่คือหัวใจของคนไทยทั้งชาติ นะ เพราะฉะนั้นสถาบันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนะครับ ผมเรียนไปแล้วว่าผมเป็นทหารมาทั้งชีวิตผมผ่านถวายสัตย์ปริญญาไม่รู้กี่ครั้ง ผมได้รับการสั่งสอนมาจะต้องซื่อสัตย์สุจริต และผมเคยเป็นทหารอยู่กรมทหารราบที่21พระองค์จะมีเครื่องหมายอยู่อันหนึ่งที่ติดหน้าอกอยู่เสมอคือหลักสูตรทหารเสือ นะ เครื่องหมาย ถ้าเรา ไปดูจะมีเสือสองตัว และมีหัวใจอยู่ตรงกลาง ทำไมหัวใจอันนั้นเป็นสีม่วง ทำไมไม่เป็นสีแดงสีแดงก็มี นักเรียน ผู้บัญชาครูฝึกก็เป็นสีม่วงเพราะนี่คือผู้บัญชาจะต้องมีหัวใจแห่งความซื่อสัตย์ ความหมายของหัวใจสีม่วงคือหัวใจของคนที่ใกล้ตาย ต้องไม่โกหก ต้องสุจริต นะครับเพราะฉะนั้นคนใกล้ตาย ก็ไม่โกหกอ่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าไม่รู้กัน นะผมเองไม่ใช่นายกผมเองวันนี้ไม่ได้มาเป็นนายก วันนี้ก็นั่งรถมาเหมือนท่านนั่นแหละข้างนอกอ่ะ นะ ก็ระมัดระวังเต็มที่วันนี้ที่ผมมาผมไม่ได้จะบอกว่าทำไมผมต้องอยู่ การที่ผมมาวันนี้ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะผม มาทำไมเพราะอยากเป็นหรือไง อยากเป็นอะไรต่อหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ นะ ไม่ใช่ผมอยากเป็นใหญ่ไม่อยากมีอำนาจอำนาจผมมีมาเยอะแล้ว อำนาจผมมีมาทั้งชีวิตของผม นะในหน้าที่ราชการของผมเพราะฉะนั้นอำนาจมันจะมาพร้อมความรับผิดชอบ ถูกไหม การมีอำนาจต้องใช้อำนาจให้ถูกต้อง ให้เป็นธรรม ให้เป็นตามกระบวนการ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ใช่เพราะอยากเป็นไม่อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่อยากได้ผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นผมยืนยันผมไม่เคยรับผลประโยชน์ใครทั้งสิ้น และผมไม่ใช่ผู้คนเหล่านี้ นะเพราะ อะไร นึกถึงพวกเราไง วันนี้ที่มายืนตรงเนี้ยเพราะผมเคารพในกระบวนการ ประชาธิปไตยของประเทศไทย ใช่ไหมแล้ววันนี้ที่มาเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าผมอยากจะมาอยู่ต่อ แต่ผมมาพูดกับพวกเราทุกคนว่าประเทศไทยต้องไปต่อใช่ไม่ใช่ ประเทศไทยต้องไปต่อ ต้องบนพื้นฐานความมีเสถียรภาพความมั่นคง เพื่อจะไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ให้เร็วที่สุด
ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อฮะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความลง Facebook ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหลังเปิดตัวร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็ระบุว่า รู้สึก สังเวชใจ กับเวลาที่พลเอกประยุทธ์สูญเสียไป8ปีนะครับเพื่อให้เห็นท่านขึ้นเวทีเปิดตัวเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติหาก ท่านลาออกหรือเกษียณอายุราชการเดินทางเข้าสู่สนามการเมืองถือเป็นเรื่องยอมรับได้แต่การฝังตัวในกองทัพ และแฝงเข้ามามีบทบาททางการเมืองกว่า10ปีจนกระทั่งก่อการรัฐประหารเขียนกติกาสืบทอดอำนาจถึงวันนี้ยังดื้อด้านจะอยู่ต่อเป็นเรื่องเกินรับไม่ไหวไม่มีการปฏิรูปการเมืองมีแต่ธนกิจการเมืองแจกกล้วยซื้อตัวกันโจ่งแจ้งไร้ยางอาญาเสพติดเต็มเมืองทุนสีเทาเหิมเกริมเติบโตข้าราชการกังฉินขูดรีดผู้น้อย นะครับกระบวนการตรวจสอบเอ็นเอียง ตามอำนาจจนคนจนคนจนก็ยิ่งจนคนรวยก็ยิ่งรวยคนใกล้ชิดยิ่งใหญ่บ้านเมืองยังคงแตกแยกแม้สามปอก็แตกกันเอง สร้างความสามัคคีในหมู่ประชาชนได้อย่างไร สิ่งที่ท่านทำอยู่เลวร้ายกว่านักการเมืองทั้งหลายที่ท่านเคยเหยียดหยามไร้ความสามารถแต่เอาแต่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคหนึ่งแล้วสมัครเป็นอีกสมาชิกอีกพรรคหนึ่งก็ยังทำได้ไม่รู้จักพอ คิดว่าตัวเองดีเหนือคนอื่นนะครับ ทรงอย่างบ้อง ติ๊งต้องอย่างบอยนะครับ ตั้ง พรรคโดยไม่รู้ว่าแพ้แน่นะครับแต่คิดเป็นนายกด้วยเสียงสวที่ตั้งไว้ร่างรัฐธรรมนูญปราบโกงด้วย อำนาจเจตนาโกงนะครับประชาชน กล่าวอ้างว่าเป็นรัฐบาลเพราะมีเสียงข้างมากจากสสทั้งที่อาศัยเสียงปัดเศษ นับคะแนนพรรคเล็กแยกเป็นรายเล็กเป็นเขตน้อยกว่าการโหวตในเขตนั้นอ้างว่าเป็นตัวแทนประชาชนได้อย่างไร นะครับประเทศไทยต้องไปต่อแต่ต้องไม่ไปทางเดียวกับที่ท่านลากถูมา8ปีบนเวทีที่ท่านยืนนะครับ มีแต่เงาอดีตไม่เห็นภาพอนาคตสิ่งที่พูดไม่ใช่วิสัยทัศน์มีแต่วิสัยท่าน เรื่อยเปื่อยกว้างๆลอยๆไม่มีอะไรชัดเจนผมเขียนหวังให้ท่านได้อ่านเพื่อจะได้ทบทวนว่าเป็นความจริง หรือไม่และตัดสินใจพอเสียตอนนี้นะครับขอแสดงความเฉยๆณัฐวุฒิได้โพสต์ข้อความในลักษณะดังกล่าวในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับสินแสก็บอกอู้ยดีวันที่9นะตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงครึ่งเป็นวันที่ดีเป็นราชาฤกษ์พลเอกประยุทธ์ก็รีบ เข้าไปเปิดเนื้อเปิดตัวทันที ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะ อันไหนถูกผมบอกถูก อันไหนผิด ผมบอกผิด อันไหน ถูกที่เรียกว่าถูกหรือผิดผมยึดตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนี่ก็ต้องเข้าใจหลักนะ ประการแรกพลเอกประยุทธ์ประกาศเปิดตัวในวันที่ 9 มกราคมพุทธศักราช 2566 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 50 นาที สินแส ซึ่งมีการแต่งตั้ง เป็นนะฮะ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ฝ่ายการเมือง ได้ให้ดวงชะตาพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมเป็นเวลาดีวันที่ 9 เลิกดีวันดี ผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบฮะ เขาบอกว่าเป็นราชาฤกษ์ ผมเนี่ย เรียนโหราศาสตร์มา และผมไปดูแล้วเนี่ย ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก 11 นาฬิกา เป็นทริโทฤกษ์ เป็นฤกษ์สำหรับขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน ส่วน 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีเป็นโจโลฤกษ์สลับทำการอย่างเร่งด่วนหรือฤกษ์ยึดอำนาจ เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดไหมไม่ใช่ ฤกษ์ที่ดีที่สุดเนี่ย ที่ควรจะมีการเคลื่อนไหวในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองทางจังหวะและฤกษ์ด้วยเนี่ยมี2อันเลยคือ1จังหวะการเมืองคือลูกมันการเมืองเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา2ฤกษ์การเมือง ราชาฤกษ์ อยู่วันที่16 9 โมง อันนี้ผิดละ อันที่1 2สิ่งที่ณัฐวุฒิใสยเกื้อบอกพลเอกประยุทธ์ดื้อด้านโน่นนี่นั่นเข้ามาทำการยึดอำนาจ ประการแรกสิ่งที่เราต้องรู้ณัฐวุฒิเป็นแกนนำเสื้อแดง ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ นะครับการ เข้ามาเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย สุ่มเสี่ยงนะ เกี่ยวข้องกับการครอบงำทางการเมือง นะครับแต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ ส่วนที่ณัฐวุฒิพูดต้องการอะไร ก็ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ออกไป แล้วต้องการให้ใครเข้ามา อ๋ออุ๊งอิ๊งลูกทักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนี่คือหลักเลย ที่เหลือก็เป็นวาทกรรม เชิงต่อต้าน แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพลเอกประยุทธ์ได้มีการตั้ง คณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมมีแลมโบ้ นะฮะ มีชัชวาลคงอุดมนะแล้วก็มีอีกหนึ่งคนเนี่ยตั้ง3คน นะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ย อันนี้ถูกไหม ถูก นะครับที่ผมเสนอไปเนี่ยให้ตั้งชัชวาลคงอุดมหรือชัดเตาปูนเป็น ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการแก้ปัญหาท้องถิ่น ซึ่งตอนนี้เอาละตั้งแล้วไม่ใช่ตั้งคนเดียวด้วยเอาละตั้งแลมโบ้มา ตั้งอีกคนมานะฮะแล้วก็ตั้งชัชวาลมาโอเคใช่คนเหล่านี้ไปตะลุมบอล แลมโบ้อาจจะไปภาคอีสานถนัดภาคอีสานชัชวาลก็เคลียร์องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมด นะฮะนอกจากกรุงเทพมหานคร อันนี้ถูกไหมถูกละ นะครับเกมจากนี้ไปจะเป็นยังไง ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมพุทธศักราช 2566 เป็นต้นไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นนักการเมือง 100% ตั้งแต่นี้ไป ท่านจะได้รู้จักคำว่านรกมีจริง <laughs> นะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น ถามว่าผิดปกติไหมสำหรับผม ไม่ผิดปกติ ที่ผ่านมานรกก็มีจริงอยู่แล้วก็โดนหนักอยู่แล้ว นะครับจากนี้ไปจะเป็นยังไงก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งล่ะ การที่สื่อมวลชนไปตั้งคำถามเนี่ยการไปตั้งที่ปรึกษาโน่นนี่นั่นของรวมไทยรักษาชาติไปถามวิษณุเครืองามวิษณุเครืองามก็บอกสามารถทำได้ นะครับฝ่ายที่ไม่พอใจนี่เป็นการเอาเปรียบทางการเมืองหรือเปล่า รัฐธรรมนูญเขียนไว้แบบนั้นนะห้ามหาเสียงใน180วันคนที่จะหาเสียงและลงพื้นที่ได้ใช้อิทธิพลได้ก็เป็นรัฐบาลเท่านั้นก็จำเป็นจะต้อง ตั้งคนเหล่านี้เข้ามาใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นี่คือกุศโลบายทางการเมืองที่ชาญฉลาดอันนี้ถูกต้อง นะครับจากนี้ไป สิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะต้องทำ ในยกสุดท้าย ท้ายที่สุด จะแพ้ชนะอีกเรื่องนึงเนี่ยคือเรื่องอะไร ต้องไปตะลุยเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเป็นสำคัญ ทำไม่ได้ เกินครึ่ง หรือมากกว่าครึ่ง ยืนยันฟันธงฮะรวมไทยรักษาชาติที่ตั้งขึ้นมา จะเป็นพรรคเฉพาะกิจ และไม่เกิน2สมัยพรรคนี้จะสูญหายเป็นเพียงตำนานเหมือนพรรคการเมืองเก่าๆในระยะเวลา99ปีที่ผ่านมา แปลกใจไหมไม่แปลกใจเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับ ณัฐวุฒิบอกว่าหวังเสียงสว99คนที่ผ่านมาการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ได้อาศัยเสียงสวนะฮะสสโหวตได้ชนะไปแล้วสวมาโหวตทีหลังซึ่งเสียงมันเกินอยู่แล้วบอกไปอาศัยพรรคเล็กรวมกันมาก็ไม่ได้อาศัยพรรคเล็กเพราะสสมันโหวตไปก่อนแล้ว พรรคเล็กมีแค่10เสียง แต่มาทำให้คะแนนสสมันขาดนั่นหมายความว่าถ้าเสียงคะแนนสสมันเพียงพอก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เสียงของสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปเหมือนครั้งที่ผ่านมา แต่นักการเมืองและพรรคการเมืองมักใช้คำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง จากนี้ไปการเมืองจะเข้มข้นมากขึ้นกระแสการโจมตีรัฐบาลจะหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรฮะก็บอกว่าอย่ายุบสภาหนี ผมเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องยุบสภาหนี นะครับเกมเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ยากถ้าเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้ง มุ่งไปที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของพรรคการเมืองจุดอ่อนของทหารและจุดอ่อนของนักการเมืองทุกพรรคการเมืองเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอันกรุอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา